หายไปแล้วสองล้านหกแสนกับรถเบนซ์ E สองร้อยยี่สิบ ดีเซลและเป็นรุ่น Exclusive รถยนต์คันนี้ออกจากโชว์รูมเบนซ์เมื่อปี สองพันสิบหก และเป็นตัวนำเข้าประกอบเยอรมันทั้งคัน เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติถึง เก้า สปีด น้ำมันถังเดียวกรุงเทพเชียงรายสบายๆ ความเร็วสูงสุดทำได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียว ออปชั่นที่ได้ไล่ตั้งแต่ฝาท้ายไฟฟ้า กุญแจระบบ Keyless Go จับปุ๊บ เปิดปั๊บ ทั้ง สี่ บาน เบาะ memory สาม ตำแหน่งทั้งซ้ายและขวา เกียร์ Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัย จอกลางพร้อมกล้องถอยหลัง พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีโหมดการขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง ห้า รูปแบบ ไฟ ambient light สวยๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสี รถยนต์คันนี้ใช้ไปเพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาที่ผมจำหน่ายนะครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท พร้อมกับรับประกันให้ท่านผู้ชม อีกหนึ่งปีด้วยครับ